สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้มา แนะนำไก หน้าไม้ยิงปลานะครับผม เป็นไกเหล็กนะครับผมสำหรับท่านที่ เน้นความประหยัดนะครับ ไกเหล็กของค่าย F-Man นะครับผมครับ งานสวยงานดีแข็งแรงครับผม รองรับ ยางได้ 3-4 เส้นนะครับผม ไม่หลุดไม่ลั่นแน่นอนครับ ใส่ลูกดอกได้4 มิล 5 มิลนะครับผม ไกนิ่มครับผม ไม่หลุดไม่ลั่นแน่นอนครับผม ใส่ลูกดอกได้4 มิล 5 มิลนะครับผม เป็นงานตัดเลเซอร์นะครับผม เป็นงานเหล็กครับตัวนี้มี โหยึดน็อตนะครับผมลองใส่ลูกดอกให้ดูครับ ลูกดอกที่ผมใส่เป็น4 มิลนะครับผม ไม่หลุดไม่ลั่นแน่นอนครับผม ใส่ลูกดอก4 มิล 5 มิลได้ทุกค่ายนะครับผม ครับ ตัวที่ผมใส่อยู่นะครับเป็น ครับผม สำหรับตัวนี้ก็ แบบเหล็กนะครับราคา240 บาทครับผมส่งฟรีทั่วไทยครับผม ครับสนใจก็ ทักแชท หรือโทรมาตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับผมเบอร์โทรก็จะทิ้งไว้ ให้รายละเอียดทุกขั้นตอนครับผม ครับโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับ240 บาทนะครับผมส่งฟรีทั่วไทยครับผมตัวนี้ เป็นงานเหล็กนะครับ งานตัดเลเซอร์ครับผมไม่หลุดไม่ลั่นแน่นอนครับผม รับยางได้3 เส้น 4 เส้นนะครับ ครับผม สนใจก็ทักแชทสั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับผม สำเร็จ ครับงานเหล็กนะครับผม งานเลเซอร์สวยงามครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผมที่ติดตามชมนะครับสนใจก็ทัก แชทสั่งเข้ามาได้เลยครับผมของมีพร้อมส่งครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ